นอกจากจะมีเคสสุดชิคแล้วคุณก็ต้องมีเกราะป้องกันสายตาที่มีคุณภาพสูงด้วย ขอแนะนำเลยนะครับ ใครต้องการฟิล์มกระจกกันรอยที่ช่วยเรื่องสุขภาพด้วย อันนี้ถือว่าเกิดขึ้นเพื่อปฏิวัติวงการฟิล์มกระจกกันรอยอย่างแท้จริงเลยซิมโปนี่ซิมโปนะ M สองตัว คุณทราบใช่ไหมครับว่าซิมโปนะครับเป็นแบรนด์แรกของโลกนะที่ผ่านมาตรฐานการกรองแสงฟ้า blue light ที่มันโจมตีสายตาคุณเวลาเปิดมือถือตอนกลางคืนน่ะแล้วก็ทำให้คุณหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนความเครียดอ่ะตื่นตัวตื่นตาหลับไม่ลงถ้าเกิดว่ากรองได้แสงฟ้านะครับปิดไปเลยดีที่สุดแต่ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้ซิมโปกรองได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหครั้งแรกของโลกนะครับไม่ได้พูดเองไปผ่านการรับรองจาก TÜV Rheinland ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกสัญชาติเยอรมนีเขาตรวจสอบละเอียดรับรองผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการเชื่อถือมายาวนานนอกจากจะเน้นเทคโนโลยีที่ดีอยู่แล้วนะครับผมแนะนำรอบนี้สุขภาพตาสำคัญผมยังเลี่ยงแสงฟ้าเลยผมเนี่ยก่อนหน้าเจอซิมโปเนี่ยผมเอามือถือชาร์จนอกห้องเลยเพราะว่าผมตัดโอกาสในการเข้าถึงโซเชียลเลยจะได้ไม่ต้องไปเห็นแสงฟ้าแต่ถ้ามีแบบนี้อันนี้น่าสนใจแล้วเหนือกว่าเพราะว่าฟิล์มนี้นะครับเคลือบสิ่งเรียกว่า Nano Silver Antibacteria เขียนแบบนี้ไม่ต้องงงนะ เอ จี ก็คือรหัสตามตารางธาตุของ silver นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะช่วยยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้สรุปง่ายๆถ้าคุณอยากได้เคสที่แตกต่างจากเคสทั่วไปเอาเป็นว่าดูดีมีสไตล์คุณใช้ Arc และถ้าเกิดอยากได้ฟิล์มก็ Simpo นะครับนี่ packaging แยกกันแบบนี้นะครับคนละยี่ห้อกันแต่จัดจำหน่ายได้ครบครันโดย วี แก๊ส นั่นเองที่เดียวเท่านั้นด้วยนะครับอัปเกรด iPhone สิบเจ็ด ของคุณเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับจัดสองผลิตภัณฑ์นี้จาก วี แก๊ส ไปด้วยยังไงจะปักตะกร้าไว้ให้นะ